ค่ะเป็นไงบ้างคะปีใหม่บ้านเกิดท่านนายกเป็นไงบ้าง คะ
องค์หลวงพ่อสมปรารถนาพร้อมด้วยสระเกล้าดำหัวท่านผู้สูงอายุในลำดับต่อไปครับ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับสำหรับกิจกรรมสรงน้ำในป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองสันกำแพงในครั้งนี้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับจากบ่อน้ำทิพย์วัดบุปผารามจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อนี้นะครับเป็นหนึ่งในสามบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำทิพย์ที่ใช้ในพิธีราชาภิเษกและพิธีมงคลต่างๆของชาวเชียงใหม่ซึ่งบรรจุในหม้อบูรณคตะเพื่อใช้ในพิธีสรงน้ำองค์หลวงพ่อสมปรารถนาซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสันกำแพงโดยองค์หลวงพ่อสมปรารถนานี้นะครับอัญเชิญมาจากวัดร้องบัวแดงอำเภอสันกำแพงครับ และในลำดับต่อไปนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับจะร่วมสระเกล้าดำหัวผู้สูงอายุนะครับแด่คุณย่าทองสุทธิโคชาติเยชินวัตรคุณย่าท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ พิธีการสระเกล้าดำหัวเป็นพิธีกรรมที่สำคัญในช่วงปีใหม่เมืองนะครับ มีคุณค่าและมีความสำคัญในการแสดงความเคารพ ต่อผู้อาวุโสนะครับอันเป็นที่เคารพนะครับเป็นการขอขมาที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินทั้งกายใจ และวาจานะครับรวมทั้งการขอพรสำหรับปีใหม่ ซึ่งเป็นปีใหม่แก้วที่กำลังจะมาเยือนนะครับครัวดำหัวนั้นเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเทียนนะฮะข้าวของหอมแดงหอมขาวข้าวแตนข้าวตองและเครื่องหอมนะฮะ ที่สำคัญก็คือมีน้ำขมิ้นส้มป่อยซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำพลังชีวิต
และท่านครับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติแถวหน้าทุกท่านครับร่วมสระเกล้าดำหัวคณะผู้สูงอายุที่อยู่เบื้องหน้าของท่านในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
ยก ครัวดำหัวถวายนะครับ แล้ววางลงนะครับแล้วหลังจากนั้นผู้อาวุโสจะนำน้ำขมิ้นส้มป่อยสระเกล้าดำหัว ตัวของท่านเองนะครับแล้วก็อวยพร
และนี่ก็ถือนะครับว่าเป็นช่วงพิธีที่สำคัญนะครับในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ของเรานะครับหรือว่าป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองครับที่เป็นปีใหม่ไทยนะครับที่เราได้มาสืบทอดประเพณีนี้ไว้นะครับ